สวัสดีครับท่านผู้ชม การปิดล้อมฉนวนกาซาจากกองกำลัง IDF พวกเขาตัดความช่วยเหลือทั้งน้ำ ไฟฟ้า อาหาร ยารักษาโรค และเชื้อเพลิง แถมยังระดมโจมตีทางอากาศแทบจะทุกวันทำให้ชาวปาเลสไตน์เดือดร้อน คนบาดเจ็บ แพทย์ก็ไม่มียารักษา กับข้าวไม่ต้องพูดถึงครับ ก็ดูในภาพ คงเป็นข้าวเปล่าคลุกผงมาซาล่า หรืออาจจะคลุกแค่เกลือ กินประทังชีวิตไปวันๆเท่านั้น ซึ่งการที่กลุ่มฮามาสยังไม่ยอมวางอาวุธและตัวประกันทำให้อิสราเอลมีข้ออ้างที่จะถล่มฉนวนกาซาต่อไป และยังมีรายงานแว่วๆมาครับว่า การโจมตีอาจลุกลามไปถึงเขตเวสต์แบงก์ด้วย นั่นทำให้ประชาชนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาออกมาเดินขบวนขับไล่กลุ่มฮามาสออกไป ล่าสุด ประธานาธิบดีปาเลสไตน์มาห์มุด อับบาส ได้ออกมากล่าวด้วยถ้อยคำที่ดุเดือด ขณะประชุมเมื่อวันพุธที่ 23 เมษายนในเขตเวสต์แบงก์ครับ โดยเรียกกลุ่มฮามาสว่าลูกหมา เขากล่าวว่าฮามาสทำให้กลุ่มยึดครองอิสราเอลซึ่งเป็นอาชญากรมีข้ออ้างในการก่ออาชญากรรมในฉนวนกาซา โดยข้อที่เห็นได้ชัดที่สุดคือการจับตัวประกันลูกหมาทั้งหลาย ปล่อยตัวใครก็ตามที่เจ้าจับอยู่และเลิกยุ่งกับมันซะ หยุดข้ออ้างของพวกมันและไว้ชีวิตพวกเราซะ สิ่งสำคัญอันดับแรกคือการหยุดสงครามสังหารหมู่ในฉนวนกาซาเราต้องหยุดมันให้ได้ มีหลายคนต้องตายหลายร้อยคนทุกวัน อับบาสกล่าวในสุนทรพจน์ทำไมคุณไม่ส่งตัวประกันชาวอเมริกันไปล่ะ ประธานาธิบดียังกล่าวอีกว่าฮามาสจะต้องมอบความรับผิดชอบในเรื่องการบริหารฉนวนกาซาและมอบอาวุธให้กับปาเลสไตน์และเปลี่ยนกลุ่มฮามาสมาต่อสู้เป็นพรรคการเมืองแทน ด้านนายบาสเซม นาอิม สมาชิกสำนักงานการเมืองของกลุ่มฮามาสวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินใจของอับบาสในการบรรยายถึงส่วนสำคัญและแยกไม่ออกจากคนในกลุ่มของเขาเองโดยถ้อยคำดูหมิ่น อับบาสโยนความผิดต่ออาชญากรรมของการยึดครองและการรุกรานอย่างต่อเนื่องให้กับประชาชนของเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างน่าสงสัย ซึ่งฮามาสและปาเลสไตน์นั้นครับมีความแตกแยกกันอย่างรุนแรงมานานหลายทศวรรษ โดยความขัดแย้งทำให้ไม่สามารถมีผู้นำชาวปาเลสไตน์ที่สามารถรวมเป็นหนึ่งได้ทั้งในเขตเวสต์แบงก์และกาซาและหากจะย้อนกลับไปดูความขัดแย้งของพวกเขา รัฐบาลปาเลสไตน์ควบคุมดูแลพื้นที่กาซาจนถึงปีค.ศ. 2007 หลังจากที่กลุ่มฮามาสชนะเลือกตั้งสภานิติบัญญัติในพื้นที่ที่ยึดครองในปีค.ศ. 2006 และขับไล่ออกจากฉนวนกาซา นับแต่นั้นมากลุ่มฮามาสก็ปกครองพื้นที่กาซาและรัฐบาลปาเลสไตน์ก็ปกครองพื้นที่บางส่วนของเวสต์แบงก์ ฮามาสและฟาตาห์ลงนามข้อตกลงปรองดองในกรุงไคโรเมื่อเดือนตุลาคม คศ 2018 ภายใต้แรงกดดันจากกลุ่มประเทศอาหรับที่นำโดยอียิปต์โดยภายใต้ข้อตกลงนี้ คาดว่ารัฐบาลผสมชุดใหม่จะเข้าควบคุมพื้นที่กาซา ในอีก2 เดือนต่อมาซึ่งเป็นการยุติความขัดแย้งที่ยาวนานกว่าทศวรรษ แต่ความทะเยอทะยานอันสูงส่งของข้อตกลงนั้นก็ล้มเหลวอย่างรวดเร็วจนได้ เมื่อนายกรัฐมนตรีปาเลสไตน์รามีฮัมดานลาไปเยือนกาซาในเดือนมีนาคม คศ 2018 เขาตกเป็นเป้าหมายของการลอบสังหาร เมื่อเกิดการระเบิดขึ้นใกล้ขบวนรถของเขา ฟาตาห์กล่าวโทษฮามาสทันทีว่าเป็นผู้ก่อเหตุโจมตีดังกล่าว ซึ่งจากที่กล่าวมา การเข้ามาปกครองกาซาชาวกาซาเป็นผู้เลือกเอง และการที่กาซาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ก็เพราะการโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม คศ 2023 และการที่ยังดื้อดึงไม่ยอมวางอาวุธและตัวประกันอยู่ ก็ยิ่งจะทำให้กาซาเละตุ้มเป๊ะกว่าที่เป็นอยู่แล้วครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ